แกงปีนี่นะใส่แคบหมูนักๆมันตึงลำมาครับเอาอาพี่น้องคนใดที่แกงปีแล้วมันดำมาพอวิธีทำของผมเนื้อครับแกงปีบดำน้ำขาวข้นล้ำขนาด
มาครับมาครับมาครับมายะแกงปีใส่แคบหมูตัวกัน
ปีหัวนี่พอไปพอมาก็คล้ายๆกับนกกระปูดกำแล้วเนาะวันนี้ปีหัวเดียวปอแกงใส่แคบหมูสักถุงใส่ผักละเหียน้อยมันจะได้หอมๆก่อนอื่นตั้งหม้อขางใส่น้ำลงไปก่อนตั้งน้ำให้มันห้อนละไว้นี่ก่อนเนาะครับกำนั่นก็ตำเคี่ยงแกงผมเตรียมพริกแห้งป่าห้ากะปิผงปรุงรสชูรสตำบะโลกโคคากคือเข้ากันดีก่อนเนาะได้ตีแล้วก็ควักน้ำพริกออกละไว้แล้วน้ำบ่ได้ลงไปล้างโคกไว้เหียสักน้อยมาพอหม้อก็ห้อนพอดีใส่จักไข่กับพริกแกงที่เฮาตำไว้สิ่งนี้ขาดบ่ได้ล้ำกับผงชูรสกับน้ำล้างโคกนี่ละครับแล้วใส่ลงไปแล้วก็ก้นน้ำพริกฮือละลายล้อน้ำแกงเดือดผมจะใส่แคบหมูลงไปเลยนะครับแคบหมูนี่ใจเป็นแคบหมูติดมันมันจะล้ำกว่านะเปลี่ยนชื่อเมนูกลางรายการได้ก็หาแกงแคบหมูใส่ปีใส่แคบหมูนักแก <laughs> ระหว่างติล้อคือแคบหมูเปื่อยมาครับเดี๋ยวผมจะแกะปีเลยเนาะสูตรผมนี่นะปีผมจะบะแกะบะซอยละไว้มันจะได้บะดำเนาะครับผมก็จะคัดเอาแต่ปีอ่อนๆเนอะครับลี่กล้วยดอกกล้วยกล้วยอ่อนๆนี่มาเอานะมันบะล้ำเขาใจแต่ปีที่อ่อนๆอย่างเดียวครับเนาะจากนั้นก็เอามาฉีกมาบิให้มันเป็นตินน้อยๆหมอกพอดีกำอันใดมันแก่เขาก็คัดขว้างไปเลยครับผมมาครับน้ำแกงเดือดปะลุ่นปะลุ่นแคบหมูก็ใกล้จะเปื่อยจะนุ่มแล้วเนาะปีที่เขาเตรียมไว้ก็เอาใส่ลงไปเลยครับขั้นตอนนี้สำคัญใส่ปีกำน้อยใส่ลงไปแล้วก็เต็กให้มันจมน้ำทันทีเคล็ดลับนี่จะยะฮือปีบะดำเนื้อครับบะหวงสูตรลองเอาไปยะเอาไปทำกันได้เอาเอาแล้วใจปีอย่างหาเอามาแกงนี่บ้านผมมีแต่กล้วยน้ำว้าผมก็แกงกับปีกล้วยน้ำว้านี่แหละครับปีกล้วยเริ่มเปื่อยก็ใส่บะเขือส้มลงไปแกงไปแหมสักบืดหมอกบะเขือส้มมันสุกนี่นะก็จิ้มรสเอาจนจับปากจับเฮากำนั่นก็ใส่ใบชะพลูบ้านผมห้องว่าผักปูนกหรือว่าผักแคเนื้อครับชะอมหรือว่าผักละก็ใส่ลงไปเลยครับเพิ่มความหอมกดโกดเต็กเต็กเม็กเม็กให้มันจมน้ำแกงละไว้สักกำหน่อยแกงผักแกงไม้บะท่าแกงเหมือนครับผมหมอกจอมล่อมใจนี่ก็ตักเสิร์ฟกันได้เลยบาที่โทเอาเหยหอมผักละหอมผักแคขนาดเข้านึ่งมีนายน้ำลายปุละสาบผักละเนี่ยคือยากินข้าวขนาดตักใส่ถ้วยใส่จานเดี๋ยวเราเตรียมเอาไปเสิร์ฟกันเลยครับผมเป็นได้ครับเป็นได้ครับเป็นได้ครับแกงปีใส่แคบหมูสูตรเอาอย่างมากินแรงนะกินก็สูตรนี่ปีขาวโจ๊ะโพะน้ำแกงนวลขาวงามขนาดสูตรเอาอย่างมากินแรงเด็ดแต้ๆ
มาครับมาครับมาครับมาจิ้มแกงปีใส่แคบหมูหรือว่าแกงแคบหมูใส่ปีสูตรเอาอย่างมากินแรงด้วยกันนะครับเนาะใส่แคบหมูยังนะครับเอามาพี่น้องดูดุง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 เปื่อยๆนะอืมมะอืมกลมกลมหอมมันหอมผักละอืมกินตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับเนาะคือล่ามหอมแขกหอมแดงแกงมะนุนแกงปีมากับเปิงครับอืมจำเนยไปแล้วครับนี่อืม เหมาะครับ มันมันเนาะ หอมแขกมันหวานครับแล้วก็คิวคุณดังดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มๆนะครับรับชมได้ที่เพจเอาหยังมากิ๋นแลงผู้ติดตาม สามแสนสี่ขึ้นไปนะครับเนอะ เพจโยโย่เอาหยังมากิ๋นแลงสองนี่เขา มาจิ้มสั้นๆนะพอนะครับเนาะ เอามาหยอดน้ำลายผมได้ครับเนาะ เหมาะ สูตรผมนี่นะ ปีบะดำเลยครับดู ปีแบบขาวๆเลย น้ำแกงก็แบบนวลๆนะครับเนาะ ขุ่นๆขาวๆเหมาะ น้ำแกงมันไล่ ถามว่าผมเอาอย่างว่าปีมาแกงนะครับหลังบ้านนี่เป็นปี กล้วยเองครับ กล้วยอ่องใช่ครับ กล้วยทั่วไปอ่ะ จำชื่อมันได้แค่ น่าจะกล้วยอ่อง กล้วยที่เปิ่นเอา ป้อนนกนะครับที่เอาป้อนนกป้อนหลอนอ่ะเนาะ กล้วยจ้านะครับกล้วยทั่วไปนะครับเนาะ เนาะ แกงใส่แคบหมูนักๆต้มแคบหมูมันเปื่อยก่อนนะครับเนาะ ดุงดุงดุงอย่างนี้นะ แคบหมูติ่มได้ใส่ก็มากับได้ครับ กรอบเหมาะแคบหมูเนี่ย ไล่กัดต้องกินนั่งนี่ หอมไข่หอมแดง เหมาะ มะเขือส้ม น้ำนะฮะ ได้ครับ ผักละผักแคนะครับเนาะ ใส่มาตัวนี้มันหอมนะฮะ แคบหมูแบบเปื่อยๆนุ่มๆเนี่ย มีพดโพรดนะครับเนาะ มาครับ อืม เนาะ ดอก กะลิกเข้านึงเนาะเนี่ย จำไปอีกครับ หีบแกงตามพดโพรด ปีเข็ม มีกับแคบหมู <laughs> ได้ครับ ยอดเยี่ยมนะครับผมสุดยอดเมนูนี้มา